สวัสดีค่ะ วันนี้ Lee Design จะพามาพับเหรียญโปรยทานเป็นรูปดอกกุหลาบแย้มบุษยา สวยๆน่ารักน่ารักด้วยริบบิ้น3เส้น แล้วก็ใส่เหรียญทีหลังนะคะ สวยๆแบบน่ารักน่ารักกันเลยค่ะ นี่นะ เดี๋ยววันนี้เรามาดูอุปกรณ์กันก่อนเลยกรรไกรเหรียญริบบิ้นค่ะ วันนี้ลีจะใช้ริบบิ้นตาระฆังเบอร์2เดี๋ยวเราจะมาเริ่มทำกันเลยค่ะ ลีจะตัดริบบิ้น3เส้นที่ความยาว 95 เซนติเมตรรวบมารวมกันแล้วก็พับครึ่งนะคะ ตัวนี้ลีตัดแล้วก็พับไว้แล้วนะ ทีนี้เราก็จะมาเริ่มสานกันเลยนะคะลีจะจับเอาริบบิ้นเส้นที่1ขึ้นมา สวมด้วยเส้นที่2เส้นที่3กดตรงรอยพับสอดริบบิ้นเข้าตรงช่องที่1แล้วก็เปิดออกดึงเอาเส้นที่2ออกมาจับให้เข้าที่ค่ะ นี่นะเราก็จะได้เป็นฐาน3เสร็จแล้วเราก็จะมาสานเป็นฐาน6จับริบบิ้นฝั่งด้านขวามือทับเฉียงขึ้นไปด้านบนจับริบบิ้นเส้นด้านบนทับเฉียงลงมาด้านล่าง แล้วจับริบบิ้นเส้นด้านล่างสอดเข้าตรงช่องนี้ เสร็จแล้วเราก็จะมาดูทั้ง6เส้นกดกดจับจับให้กระชับได้เป็นฐาน6กลับด้านค่ะ กลับด้านมาเราก็จะมาสานต่อกันเลยนะ จับริบบิ้นเส้นที่1ขึ้นมา ทับด้วยเส้นที่2เส้นที่2ทับด้วยเส้นที่3เราจะมีริบบิ้น3เส้นด้านบนแล้วก็จะมีริบบิ้น3เส้นด้านล่างเสร็จแล้วเราก็จะมาสานสลับกัน จับริบบิ้นเส้นที่1ด้านบนวางลงมา1ด้านล่างขึ้นมาด้านบน2ด้านบนวางลงมา2ด้านล่างขึ้นมาด้านบนเส้นที่3ด้านบนวางลงมาเอา3ด้านล่างขึ้นมาด้านบนแบบนี้เสร็จแล้วจับหมุนมา เราก็จะเหลือริบบิ้น3เส้นด้านบนเหมือนเดิมเราก็จะมาสานต่อกันเลยนะจับริบบิ้นเส้นที่1ด้านบนวางลงมาเส้นที่2สอดริบบิ้นเข้าตรงช่องแรกนี่นะค่อยๆปล่อยริบบิ้นออกมาค่ะ เส้นที่3สอดริบบิ้นเข้าตรงช่องแรกออกช่องถัดมา เสร็จแล้วลีก็จะปล่อยมือออกมาได้แบบนี้กลับด้านค่ะ กลับด้านมาเราก็จะมานับริบบิ้นข้าม2เส้นแล้วพาดนะ1 2จับริบบิ้นพาดมา1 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 2จับริบบิ้นพาดมาแบบนี้นะคะเสร็จแล้วเราจะเหลือริบบิ้น2เส้นจะไม่มีที่พาดแล้วนะลีจะจับริบบิ้นเส้นนี้ขึ้นมาก่อนจับริบบิ้นโค้งมาแบบนี้ขยับมาตรงปลายค่ะแล้วก็เสียบลงไปตรงตัวดอกถัดจากเส้นที่พาดตะกี้นะนี่นะ ต่อเลยจับริบบิ้นโค้งมา สอดริบบิ้นเข้าตรงช่องแรกออกช่องถัดมา ได้แบบนี้นี่นะคะลีก็จะปล่อยมือออกมา กลับด้านค่ะ กลับด้านมาเราก็จะมาสานทับตามแนวนะลอดผ่าน2เส้น1 2แบบนี้นะคะทั้ง6เส้นเลยค่ะ นี่นะจับให้กระชับอีกครั้งหนึ่งค่ะทั้ง6เส้นเลย นี่นะคะเสร็จแล้วกลับด้านค่ะ กลับด้านมาเราก็จะมาสานต่อกันเลยนะเร็วไปไหมคะถ้าช่วงไหนเร็วไปก็สามารถกดหยุดสต็อปดูได้นะแล้วก็ค่อยๆทำไปนะคะ ลีจะจับเอาริบบิ้นเส้นนี้นะจับริบบิ้นพับไปด้านหลังแบบนี้เสร็จแล้วจับเอาตัวริบบิ้นพับมาด้านหน้าแล้วก็พับมาด้านหน้าอีกครั้งหนึ่งขยับมาตรงปลายแล้วก็เสียบลงไปตรงตัวดอกหน้าเส้นของเขานะคะนะ จะได้แบบนี้ต่อเลยนะเราจะทำแบบนี้เหมือนกันทั้ง6เส้นเลยนะคะเดี๋ยวดูไปพร้อมๆกันเลยนะ นี่นะคะดูความเรียบร้อยกันอีกนิดนึงค่ะจับกลีบไล่เรียงลงมาเรื่อยๆเลยนะดูความสวยงามนะคะ นี่นะจะได้แบบนี้เสร็จแล้วเราก็จะมาสานต่อกันเลยนะคะนี่นะลีจะจับเอาริบบิ้นเส้นนี้นะคะจับริบบิ้นพับโค้งกลับไปด้านหลังแบบนี้เสร็จแล้วขยับมาตรงปลายแล้วก็เสียบลงไปตรงตัวดอกใต้เส้นถัดจากเส้นของเขามาฝั่งด้านขวามือนะให้ริบบิ้นออกมาตรงด้านล่างนะ แบบนี้ค่อยๆดึงริบบิ้นลงมาค่ะ จะได้แบบนี้นะ ต่อเลยนะคะเราจะทำแบบนี้เหมือนกันทั้ง6เส้นเลยนะคะเดี๋ยวดูไปพร้อมๆกันเลยนะ นี่นะ ดูความเรียบร้อยกันอีกนิดนึงค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะมาสานต่อกันเลยนะ ลีจะจับเอาริบบิ้นเส้นนี้ จับริบบิ้นพับไปด้านหลัง ขยับมาตรงปลาย แล้วก็เสียบลงไปตรงตัวดอกใต้เส้นที่ตรงกับเส้นของเขานะคะ ให้ริบบิ้นขึ้นมาด้านบน แบบนี้ ต่อเลยนะ เราจะทำแบบนี้เหมือนกันทั้ง 6 เส้นเลยนะคะ เดี๋ยวดูไปพร้อมๆกันเลยนะ นี่นะคะ ดูความเรียบร้อยกันอีกนิดนึง เสร็จแล้วเราก็จะมาสานต่อกันเลยนะ นี่นะ ลีจะจับเอาริบบิ้นเส้นนี้นะคะ จับริบบิ้นพับมาด้านหน้า เสร็จแล้วจับเอาตัวริบบิ้นพับมาด้านหน้าอีกครั้งหนึ่งแบบนี้ ขยับมาตรงปลาย แล้วก็เสียบลงไปตรงกลางระหว่างกลีบด้านในกับเส้นด้านนอกนะ ให้ริบบิ้นออกมาตรงด้านล่าง นี่นะคะ ค่อยๆดึงริบบิ้นลงมาค่ะ ตัวกลีบนี้จะสวมเอาตรงกลีบด้านหน้านี้นะคะ ที่เราสานก่อนหน้านะ นี่นะ ดูกลีบด้วยนะคะ จะได้แบบนี้นะ ต่อเลย เราจะทำแบบนี้เหมือนกันทั้ง 6 เส้นเลยนะคะ เดี๋ยวดูไปพร้อมๆกันเลยนะ นี่นะคะดูความเรียบร้อยกันอีกนิดนึงค่ะ ในแบบนี้นะเสร็จแล้วเราก็จะมาสานเก็บปลายริบบิ้นกันนะคะลีจะจับเอาริบบิ้นเส้นนี้จับริบบิ้นพับไปด้านหลังขยับมาตรงปลายแล้วก็เสียบลงไปตรงตัวดอกใต้เส้นที่ตรงกับเส้นของเขานะคะให้ริบบิ้นขึ้นมาด้านบนจะออกมาแบบนี้นะอยู่ระหว่าง2กลีบนี้นะคะต่อเลยค่ะเราจะทำแบบนี้เหมือนกันทั้ง6เส้นเลยนะคะเดี๋ยวดูไปพร้อมๆกันเลยนะ นี่นะคะดูความเรียบร้อยกันอีกนิดนึงเสร็จแล้วเราก็จะมาตัดปลายริบบิ้นออกเลยนะนี่นะตัดออกให้สั้นหมดเลยค่ะทั้ง6เส้นเลยตัดเสร็จเรียบร้อยแล้วจะได้แบบนี้นะดูความเรียบร้อยกันอีกนิดนึงนะคะ นี่นะ เสร็จแล้วเราก็จะมาใส่เหรียญกันเลยนะคะ นี่นะคะ นี่นะนี่ค่ะเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะเหรียญโปรยทานแบบไม่ง่ายของ Lee Design นะคะตัวนี้จะเป็นลายดอกกุหลาบแย้มบุษยาสวยๆน่ารักน่ารักแบบไม่ง่ายเลยนะเพื่อนๆชอบก็เข้ามาทำกันนะคะถ้าชอบคลิปนี้ลีฝากกดไลค์กด Subscribe แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อติดตามช่อง Lee Design ด้วยนะคะแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ